สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
พุทธปิยวราราม
ค่ะ และนี่คือพี่ตุ๊กนะคะ
อำอำเภอไตรไอค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ดิฉันก็ได้เป็นประธานอยู่ที่วัดไตรไอ
ค่ะ เอ่อ ทราบว่า เอ่อ ตอนนี้วัดเนี่ยกำลังจะมีพิธีเปิดประตู
ประตูวัดวันนะคะวันที่หนึ่งเอ่อ
วัดค่ะ วันที่หนึ่ง กันยายน
กันยายนค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเกิดว่า เอ่อ เราคนไทยหรือคนที่นับถือพุทธศาสนานะคะ ถ้าพอจะมีเวลาวันที่หนึ่งกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ ก็จะมีพิธีเปิดประตูวัดนะคะ ก็มาร่วมบุญกันมาดูว่า เอ่อ วัดไทยในต่างประเทศนะคะ ก็เราสามารถทำศาสนกิจได้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพอจะมีเวลาเดี๋ยวเราจะไป เอ่อ พูดคุยกับหลวงพ่อนะคะว่า เอ่อ ในวันนั้นจะมีพิธีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณนก
ค่ะ หลวงพ่อคะ ทราบว่าตอนนี้ที่วัดเนี่ยนะคะ เอ่อ จะมีพิธีเปิดประตูวัดในวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ อยากจะ เอ่อ ให้หลวงพ่อ เอ่อ เชิญชวนคนไทยเข้ามาร่วมบุญกันนะคะ
ขอเจริญพรคุณโยมนก อาตมาภาพเป็นพระครูภาวนาพุทธิวิเทศ เป็นประธานสงฆ์อยู่วัดพุทธปิยวราราม เมืองไตรไอช์เกอร์เซนไฮ ใกล้เมืองแฟรงก์เฟิร์ต ก็งานประจำปีของวัดก็โดยมีงาน ซึ่งเราจะได้เห็นใกล้ๆนี้ก็คืองานเข้าพรรษานะก็อยากจะใกล้ขอเชิญชวนเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ได้มาร่วมกันตั้งปณิธานความดีคือสัจจะบารมี เป็นบุญปัญญาที่เราจะได้สั่งสมในชาติปัจจุบันและก็ชาติต่อไป นั่นก็คือการที่เราได้มาภาวนาการเข้าพรรษาหรือการมากระทำบุญ เพื่อเจริญสติภาวนาให้รู้จักในรูปของพระไตรลักษณ์ ในความเป็นจริงของชีวิตว่าเราควรใช้ชีวิตอย่างไร กับพระธรรมวิทยากรและพระอาจารย์วิปัสสนา อีกงานหนึ่งนั่นก็หมายถึงคืองานเปิดประตูวัด ซึ่งทางคณะกรรมการ พุทธสมาคมเป็นผู้ดำเนินการจัดงานเปิดประตูวัดเพื่อให้ คณะศรัทธาสาธุชน ชาวไทยและชาวเยอรมันและก็ชาว พื้นเมืองที่อยู่ใกล้ๆ ในละแวกใกล้เคียงนี้ได้มามีส่วนร่วมมาเห็นกิจกรรมของ วัฒนธรรมชาวไทยที่ทางคณะกรรมการได้จัดดำเนินงาน ว่ามีประเภทอาหารอะไร ขนมหวานแบบไหนและการจัดกิจกรรมและการสอนวิปัสสนาให้กับชาว เมืองเยอรมันให้ได้รับทราบว่าการปฏิบัติวิปัสสนานั้น ทำให้เราได้เรียนรู้จากตัวตนของเราเข้าใจในสิ่งที่ถูกต้อง และ สามารถที่จะชนะ ขจัดกิเลสของเราได้ลดน้อยลงให้มีความสุขสามารถที่จะใช้ชีวิตให้กับทาง ครอบครัวแล้วก็ชีวิตกับการเป็นอยู่ของสังคมได้ดีมากเจริญพร
ค่ะเอ่องานเทศกาลเข้าพรรษานี่จัดวันที่เท่าไหร่คะ
งานเทศเทศกาลเข้าพรรษานั้นก็คือวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมที่จะถึงนี้โดยมีการ ญาติโยมทุกท่านก็มีการสนใจ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยากจะเข้ามาปฏิบัติฝึกทักษะชีวิต ในวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด และในวันที่ ยี่สิบแปด นั้น ก็จะเป็นการทำบุญตามพิธีกรรมของทางศาสนาพุทธ และอันหนึ่ง ได้มีอุบาสิกา ได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม เป็นชาวเยอรมันซึ่งเป็น โยมผู้หญิงที่มีความศรัทธามีความกตัญญูรู้คุณ ปฏิบัติอุทิศผลกุศลให้กับแม่ซึ่งยังมีชีวิตอยู่และปรารถนาจะมาบวชชี ถวายเป็นพุทธบูชาและอธิษฐานจิตให้กับแม่ซึ่งเป็นมะเร็งอยู่ณปัจจุบันนี้
ค่ะก็คือเข้าพรรษาวันที่ยี่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบแปด ส่วนเปิดประตูวัดคือวันที่หนึ่งกันยายน
เจริญพรถูกต้อง
ค่ะแล้วการมาปฏิบัติธรรมที่นี่อะค่ะก็คือต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็เป็นการเตรียมตัวนั้นไม่ยากก็คือหนึ่ง เราต้องเตรียมพร้อมใจเราก่อนพร้อมที่จะมารับการฝึกฝน เพื่อที่จะเรียนรู้ให้กับตนเอง สอง สิ่งภายนอกรูปธรรมก็คือชุดขาวที่คุณโยมมี ที่คุณโยมพร้อมที่จะมารับการอบรม ส่วนในด้านต่างๆนั้นก็เป็นกิจส่วนตัวที่คุณโยมจะต้องนำมากันเอง
เช่น
เช่นเป็นพวกยา ประจำตัว หรือ เอ่อ เป็นข้าวของใช้ในส่วนตัวที่คุณโยมเป็นของส่วนตัวของคุณโยมเองเจริญพร
ค่ะ แล้วมีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาปฏิบัติธรรมไหมเจ้าคะ
การปฏิบัติธรรมเราที่ ที่วัดพุทธปิยวรารามไม่เคย เอ่อ เรียกร้องค่าใช้จ่ายใดๆ ก็ขึ้นอยู่ตามเจตนากำลังบุญศรัทธาที่คุณโยมได้มาประพฤติปฏิบัติในการดำเนินงานและชำระหนี้สงฆ์นั้นๆ
ค่ะ ก็คือปฏิบัติธรรมสองคืน คือวันที่ยี่สิบหกกับวันที่ยี่สิบเจ็ดหรือว่าสามคืนเจ้าคะ
อ่า สองคืนเจริญพรคุณโยม
ค่ะ ก็คือเริ่มวันวันที่ยี่สิบหกแล้ว
ยี่สิบหก
ค่ะ แล้วก็คือนั่นคือปฏิบัติธรรมวันที่ยี่สิบหกกับวันที่ยี่สิบเจ็ดแล้วก็ออกจากการปฏิบัติธรรมวันที่ยี่สิบแปด
เจริญต่อ เจริญพรถูกต้อง
ค่ะ ก็ถ้าเกิดผู้ใดสนใจก็คือสามารถติดต่อกับทางทางวัดได้อย่างไรเจ้าคะ
หากท่านใดมีความประสงค์ที่อยากจะมาฝึกฝนอบรมตนเอง ก็ขอเจริญพรติดต่อทางเว็บไซต์ Facebook วัดพุทธปิยวราราม หรือจะโทรศัพท์ติดต่อมาโดยตรงก็ได้เจริญพร
ค่ะ ท่านหลวงพ่อเบอร์อะไรคะที่
อ๋อ
ค่ะ
ฮะ หมายเลขโทรศัพท์ก็คือ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด สาม สาม สอง ห้า สาม หรือ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ สาม แปด สาม หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เจริญพรคุณโยม
ค่ะเจ้าค่ะ ค่ะสำหรับ